สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตุนอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอบางละมุงค่ะวันนี้คือได้ยินมาว่ามีร้านชานมไข่มุกเปิดใหม่ราคาเริ่มต้นแค่สิบเก้าบาทเองค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ตุนจะพาทุกคนไปลองชิมกันนะคะ ค่ะงั้นตุนเอาเป็นชานมไข่มุกต้นตำรับหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เอาชานมซอสเผือกหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาชาไทยไข่มุกลาวาครีมชีสพ่นไฟอีกหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
นี่เลยค่ะเมนูที่ตูนสั่งไปเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะนี่เลยค่ะเมนูแรกเมนูชาไข่มุกต้นตำรับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ หืมทุกคนชานมไข่มุกนี่หอมใบชามากๆเลยค่ะและที่สำคัญไข่มุกนุ่มและหนึบมากๆเลยราคาเพียงยี่สิบสี่บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อด้วยเมนูที่สองกันเลยค่ะชานมซอสเผือกค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ หืมรสชาติชานมกับซอสเผือกมีความเข้ากันทำให้เวลาดื่มมีความกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ มาต่อที่เมนูสุดท้ายกันเลยค่ะชาไทย brown sugar ไข่มุกลาวาครีมชีสพ่นไฟค่ะ หืมตัวชาไทยเข้มข้นมากๆเลยค่ะและยังมีความเข้ากันกับครีมชีสพ่นไฟตัวด้านบนด้วยนะคะ และก็อย่าลืมมาชิมเมนูที่ตุนแนะนำไปนะคะ และอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปเช็คอินที่ชาไข่มุก ดอทคอม สาขาพัทยาเหนือ จุดสังเกตง่ายๆซอยนาเกลือ สิบเจ็ด ข้างๆ เซเว่นอีเลฟเว่น ติดตามโปรโมชั่นของทางร้านได้ที่เพจชาไข่มุกพัทยาเหนือหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด สอง ค่ะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มและวันนี้ตุนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย